ยายแจ่มพามาเที่ยวสวนอินทผลัมพุ่นล่ะจ้า พี่สาวมาปิดก็เลยมาเที่ยวเบิ่งสะอ่อนว่ามันดกไร วิวสวยงามพุ่น ป่าอินทผลัมมันดกไหลเพิ่นก็เลยมาเก็บ ปิดออก ให้มันห่างๆถ้าที่นี้มันลูกมันที่บ่ดกติพี่
แม่น ลูกที่บ่ใหญ่เบิ่งเบิ่ง
พี่สาวว่าถ้าบ่ปิดออกนี่ลูกมันที่บ่ใหญ่มันนี่งำกันจ้า ก็ต้องเว้นระยะห่าง ห่างหลายปานใด คุณยาย
ก็เว้นหมากหมากเว้นหมาก
อ๋อหมากเว้นหมาก
ค่ะถ้าที่ไรก็เอาออกสอง
สับวาง
วาง
ปลูกไว้เป็นหลายไร่อยู่นี่นะจ้าพุ่น สวยงามหลาย ซุ้มห่อไว้นั้นบ่ทันได้ปิดติยาย
ปิดแล้ว
ปิดแล้ว
ปิดแล้วปิดแล้วห่อแล้วนะ
จ้าไอ้ที่เหลือนี่บ่ทันปิดแม่นบ่
ยังไปนี่ล่ะเหลือพระท่านได้ปิด
เพียพอจ้า ทั้งที่ เป็นปุ่มเป็นปุ่มอยู่ อาดบัดยามดกคือไอ้ยามมันสุกคือสิงามคือสิเหลืองสีทองเต็มสวนเนาะ
งามปานยังเลยนะ
โอ้
กินว่าสัน
เบิ่งดูจ้า
กินนั่งร้านอยู่เลย ถ้านั่งร้านบ่ฮอดเขาก็ยืนเอาที่แหล้ว
ขึ้นไปสูงสูง
นั่งร้านสองสั้น
ขึ้นไปปิ
สองสั้นพูดแล้วก็ฮอด
ดสับบัง พี่สาวแล้วสู่ชีวิตเลย ปิดอินทผลัมก็เลยพามาชมวิวพุ่นนะตะเวนส่องโอ้งามแท้
อากาศยามแลงงามงาม
บรรยากาศยามแลง สวยงามยามแลง สวนอยู่หมู่บ้านเดียวกันกับยายเจียมนี่แหละจ้ะ ต้นนี้มาดกแท้คุณยายเอ้ยสะอ่อนแท้
ดกมดพุ่นล่ะ พุ่นล่ะ
โอ้ สิบัดตอนมันสุกสิพามาชมอีกนะจ้ะ มันที่สวยงามขนาดใด ปิดแล้วก็ห่อไว้เด็กคุณยาย
เอาไว้บ่ให้ฝนหำ
อ๋ออันทั้งนั้นปิดแล้วแม่นบ่จ้ะ
ปิดแล้ว แต่พอได้เก็บตกหลายอยู่พุ่นล่ะ ที่ปิดบ่ทันหมด
ทั้งที่เปิดไว้นี่คือบ่ทันปิด
มาทางนี้ มันน้อยใหญ่กว่ากันก็เลยมาปิดทางมันใหญ่ก่อน
แต่ละต้นมันดูจ้ะ สูง คนปลูกหลายปีพันไหนเนาะยังได้กิน
หลายปีอยู่พุ่นล่ะ จังสี่ใหญ่แล้ว
งามเลย สูงเบิ่งปุ่มนั่นแหละสิ สูงกว่า เอา
แตกให้ซุ่ม
สูงบ่เจียงบันได
แจ้ง
อาตะเวียนหม่องนี้มางามแท้ สองสอดอินทผลัมต้นนี้จ้ะ ขอบคุณทุกการรับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ